และที่แรกนะคะที่เราพาเพื่อนๆมากันเนี่ยก็คือที่ร้าน Toru นั่นเอง ซึ่งร้านนี้เนี่ยเป็นร้านเบเกอรี่นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะอินดี้เลยแหละทุกคน เพราะว่าเปิดแค่วันอาทิตย์นะคะ ช่วงเวลาบ่ายโมงถึงประมาณหกโมงเย็น แต่ตอนนี้มีมาตรการที่มันเพิ่มขึ้นมานะ เนื่องจากสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีนักเนี่ย ก็ทำให้ร้านเขาเนี่ยทำเป็นแบบ take away อย่างเดียวนะคะ ซึ่งก็มีกฎขึ้นมาใหม่นะคะ ก็คือต้องมาในช่วงเวลาเที่ยงวันนะคะ ที่เขาจะแจกบัตรคิว แล้วก็ร้านจะเปิดบ่ายโมงนะคะ ให้ซื้อกลับไป แล้วก็รู้สึกว่าคิวเนี่ยนะคะ จะประมาณ ห้าสิบ คิวต่อวันเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็เข้าไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้คิวที่เท่าไหร่ mission ของเราจะสำเร็จหรือว่าจะ fail ไปดูกันค่ะ จะบอกว่าคิวเริ่มแล้วนะคะ ตอนนี้ เอ่อ เกือบเที่ยงแล้วทุกคน ตอนนี้เราได้เป็นคิวที่นี่ค่ะ สิบแปด หนึ่งแปด นะคะ ก็คือก็ต้องรอไปจนถึงบ่ายโมง แล้วเขาก็ถึงจะเปิดขายนะคะบ่ายโมงแล้วนะคะ ตอนนี้เขาเริ่มรันคิวแล้วค่ะ ไป รอกัน
สิบแปดครับ อีกชิ้นนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอซ่อมทางด้านนี้นะครับผม
ได้มาแล้วค่ะทุกคน ก็คือตามคิวเราก็ได้ตอนประมาณบ่ายโมงสิบหกนะคะ สิบแปดคิว ก็ถือว่าเร็วนะ มาแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เราได้ของมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะชิมที่มันเป็นอัลมอนด์ครัวซองตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นครัวซองที่เขาแบบว่าภูมิใจนำเหนอมากนะคะ นี่หน้าตาน่าทานมาก คือมันก็จะไม่ได้แบบว่ามีความร้อนมากมายนะคะ เพราะว่าเขาแบบทำมาแล้ว แล้วก็เอามาใส่กล่องแพ็คขายเนาะ มันก็คือจะไม่ได้อบร้อนมา แต่หอมหอมมากเลย อร่อย ชิ้นต่อไป ชิ้นต่อไปที่ต้องกินเลยนะคะ นั่นก็คือนี่ค่ะ สตรอเบอรี่ fresh cream ครัวซองนะคะ เพราะว่ามันมีครีมอยู่ข้างในเนาะ ถ้ามันทิ้งไว้นานไปมันก็จะละลายนะคะ กินแล้วนะ โอเคนะ อร่อยจ้ะ เราว่าอันนี้ปกติเลย
มันไม่หวาน
ต้องบอกว่า สำหรับคนที่ชอบไม่หวานนะคะ จะรักมาก ทุกคนคะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปรับน้องครัวซองที่เราสั่งไว้โทรสั่งไว้ของโรงแรม Le Méridien นะคะ ก็อยู่แถวไนท์บาซ่านี่เอง
ครับมีอะไรให้ช่วยเหลือไหมครับผม
ค่ะ สั่งครัวซองไว้อะค่ะ
อ๋อได้ครับผม
นี่นะจ๊ะ ครัวซองจาก Le Méridien ค่ะ อันนี้เราออกมากินข้างนอก จึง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 โอ้โอ้
อ้วน
อ้วนมาก เนี่ย มันดีใหญ่มากเลยอะ เนื้อสวยมากข้างนอก มาค่ะ มาถึงขั้นตอนการชิมกันแล้วนะคะสำหรับ ห้า รสของเรานะคะ อันนี้คือครัวซองเนยสดนะคะ ก็คือเป็นเพลนเพลนธรรมดาเลย จับนี่รู้เลยว่าแบบกรอบ ฟังเสียง ให้ฟังเสียง โอ้ นี่แค่บีบนะ โอ้ เนื้อหนุบมาก หนึบหรือเหนียว เอาดี ข้างนอกกรอบ ข้างในคือเนื้อเหนียวนุ่มมาก ขออนุญาตนะคะ อืม อืม อันนี้กินกับนมสด นมช็อกโกแลต อะไรยามเช้าได้เลย แป้งดี ต้องโดนความร้อนสักนิดหนึ่ง แจ่มมาก อืม อันต่อไปนะคะก็คือแอลมอนด์ค่ะ คือมีน้ำหนักดีมากเลย อืม ข้างในมีไส้ทุกคน ข้างในมีไส้ครีม ขออนุญาตนะคะ อืม อืม ครีมคัสตาร์ด อร่อย อันนี้จะเป็นความหวานขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ มีความหอมของไส้ อืม เนื้อข้างนอกก็กรอบ แล้วก็ โรยด้วยอัลมอนด์แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นช็อกโกแลตค่ะ ดูจากสีข้างนอกก็จะรู้เลยนะว่าเป็นช็อกโกแลตแน่นอน ว้าว มีไส้ช็อกโกแลตอยู่ข้างใน อืม อืม หอมช็อกโกแลตมากเลยอ่ะ อร่อย ต่อมานะคะ เป็นไส้ราสเบอร์รี่ อันนี้เขาบอกเป็น homemade นะคะ สไตล์ homemade ก็จะเป็นขอบสีแดงแบบนี้ แหวก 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 อู้ ไส้ทะลัก มัน ครีม โอ้ เลิศ แต่ตอนนี้เลอะ เลอะมาก โอ้ แม่เจ้า นี่ค่ะ โอ้ สีแดง ราสเบอร์รี่ homemade นะคะ ชิมดู อืม เปรี้ยว ใครที่ชอบแบบว่า กลัวกินแล้วมันเลี่ยนนะ ต้อง ราสเบอร์รี่ นี่ และชิ้นสุดท้ายนะคะ ก็คือ สังขยาใบเตยนั่นเอง เป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ สังเกตไม่ยากเลย อ่า ว้าว ไส้สังขยาใบเตย มาและจ้า นี่ อืม หวานหอมใบเตย อืม ก็คือสังขยาใบเตยละมุน มันอยู่ในครัวซองที่แบบแป้งนุ่มๆนะคะ ข้างนอกกรอบๆ อร่อย ไม่ได้หวานจี๊ดจ๊าดนะ ใช้ได้กำลังดี เอาเป็นว่าในบรรดาทั้งหมดเนี้ย ถ้าชอบที่สุดนะ ชอบราสเบอร์รี่ เพราะว่ามันเปรี้ยว มันสามารถกินแก้เลี่ยนได้ มันจะไม่เลี่ยนแบบเป็นเนย เป็นความมันอย่างเดียวเงี้ย คือมันมีความเปรี้ยวเข้ามาตัด ทั้งหมดเนี้ยราคาเท่ากันชิ้นละ หกสิบ บาท เป็น original หรือว่าเป็นไส้ต่างๆก็ หกสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ของ Le Méridien เชียงใหม่ค่ะ เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะคะ ถ้าใครที่แบบว่าจะ walk in มาก็ได้ แต่ว่าทางหน้าร้านรถเข็นเมื่อกี้เขาอาจจะมีได้ไม่ครบรสนะ ก็สามารถโทรไปสั่งจองกันก่อนได้ แล้วก็นัดรับนะคะ ถ้าอยากได้แบบครบรสชาติแบบนี้ ห้า รสชาตินะคะ ก็โทรไปสั่งได้เลยค่ะ สำหรับครัวซองร้านถัดไปนะคะ ร้านนี้มีชื่อว่า Brecht <laughs> มันเขียนตามเนี่ยทุกคน มันเขียนตามเนี่ยค่ะ เออ มันอ่านว่า Brecht Brecht อะไรสักอย่างเนี่ยนะคะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ อันนี้ก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งนะที่แบบว่าดูจากหน้าเพจของเขาแล้วเนี่ย หน้าตาน่ากินมากๆเลยนะคะ รูปร่างลักษณะสวยงามมาก เราก็เลยอยากสั่งนะคะ อันนี้ต้องสั่งล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งวันนะ อันนี้เราก็ pre-order เหมือนกัน แล้วก็เลือกรสชาติตามชอบ โอนเงินให้เขาเสร็จสรรพเรียบร้อยวันนี้ก็เข้าไปรับค่ะ ไป นี่กำลังขับรถไป ตอนนี้ได้มาแล้วนะคะที่สั่งไปนะ เราสั่งมาสี่รสนะทุกคนที่จริงเขามีเยอะกว่านี้มากๆเลยนะคะ อย่างแรกที่เข้าไปในร้านก่อนเลยก็คือกลิ่นหอมมาก ตอนนี้ท้องร้องมากๆเลย อยากให้ถึงบ้านไวๆนะ เดี๋ยวเราจะไปชิมกันที่บ้านนะคะ ตามไปดูกันค่ะ ชาดา ตอนนี้นะคะกลับมาถึงบ้านเรียบร้อยนะจ๊ะ เตรียมน้องๆเรียบร้อยพร้อมรับประทานนะคะ ของร้าน Brecht นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย วันนี้นะสั่งทั้งที่เป็นของคาวแล้วก็ของหวานมาด้วย เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจากของคาวกันก่อนนะคะ อันนี้นะเราเอาไปใส่หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ แค่อย่างละหนึ่งนาทีเท่านั้น เพื่อความอุ่นและความกรอบของมันเพิ่มขึ้นนะ มาฟังเสียงกัน เสียงนี้แบบว่า กรอบมากจ้ะแม่ ว้าว ทุกคน เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ โอ้ยเห็นไหมอะ โอเวอร์ไปนี่นะคะ เป็นชั้นๆ แบบสวยงามมากเลย แฮมชีสนะคะ ขอค่ะ อืมพอ อืม อันนี้เหมาะเป็นมื้อเช้ามากๆเลยอะ ก็คือเหมือนเป็นแซนด์วิช แต่ว่าเป็นแซนด์วิชในรูปแบบของครัวซองนะคะ ก็จะเป็นแบบมีชั้นของชีส มีชั้นของแฮมนะ ก็ครัวซอง อร่อย อืม หอมมากๆเลยนะคะ หอมแฮม หอมชีส แล้วก็ครัวซองกรอบๆนะทุกคน อร่อยเลยอันนี้ ชิ้นถัดไปนะคะ ก็จะตามมาด้วย Salt Egg ลาวานะคะ ลาวาไข่เค็มนั่นเอง ข้างหน้านี้ก็จะเป็นไข่เค็มป่นๆ ใหญ่นะ ใหญ่อยู่นะ อืม นี่ แล้วเราก็จะทำการหั่นครึ่งนะคะ โอ้ นี่ ดู ความ salt egg ของเขาข้างในนะคะ เป็นครีมแบบนี้ ชั้นครัวซองเขาสวยนะ ข้างใน แล้วก็จะมีไส้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ชิมแล้ว อืม อืม อร่อย อร่อยมากเลยอ่ะ ฉันชอบ salt egg ดูฟังเสียง ความกรอบ อร่อยไหม
ไส้นัวนัว
มันเป็นไง เนาะ ไส้มันนัว มันเข้ากันหมดเลย เข้ากันมาก ร้านนี้เด็ด อร่อย salt egg สั่งนะคะ สั่ง ต้องกินนะคะ ดูความลาวาข้างใน โอ้ หยด อย่าลืมสั่ง salt egg นะทุกคน อย่าลืม ต่อไปนะคะ เป็นลาวาครีมชีสนะคะ เริ่มเข้ามาของหวานละ ครีมชีสนะคะ หน้าตาเขาเป็นแบบนี้นะคะ ใช้มือเลยนะ นี่เราเห็นละ มันต้องมีครีมชีสออกมาตรงนี้ ฟังเสียงค่ะทุกคน นี่ไง ออกมาละ โอ้ <laughs> ว้าว โอ้โห ไส้จุกๆ ทุกคน ไส้จุกๆ มา อืม อืม เหมือนมาโย มันก็ออกมันๆ เปรี้ยวๆ เนื้อครีมชีสของเขาเนี่ยแน่นมาก ครีมชีสหนัก หนักๆเลย แบบว่าอร่อยอะ เค็มนิดๆ มันๆ แล้วก็มีความเปรี้ยวหน่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย เหมือนกินแบบชีสเค้ก ความละมุนมากๆเลย แล้วก็เข้ากันมากๆนะคะ เครื่องดื่มร้อนๆสักแก้วนี้ finale อืม perfect มาก และชิ้นสุดท้ายนะคะ ที่สั่งมานะคะ ชิ้นที่สี่ เจ้าตัวนี้คือ Triple Dark Chocolate นะคะ สีนี้คือแน่นอน แน่นอนมาก ฟังค่ะ โอ้ย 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 ลาวามาแล้ว สุดยอดค่ะ ชิมแล้วนะ อืม อันนี้คือมันจะมีความเป็น dark choc นะทุกคน ก็คือจะไม่ได้หวาน ไม่ อย่า อย่าคิดไปว่าแบบ เฮ้ย เป็นช็อกโกแลตหวานๆหรือเปล่า เลี่ยนๆหรือเปล่า ไม่ใช่นะทุกคน คือมันเป็นช็อกโกแลตที่แบบว่าออกแนวแบบไปทางขมมากกว่านะคะ แล้วก็ตัวเนื้อขนมปังเขาก็จะเป็นช็อกโกแลตไปด้วยนะคะ เป็นความแบบ dark dark อะ ช็อกโกแลต dark dark อะทุกคน ถ้าใครชอบช็อกโกแลตอะไรอย่างนี้นะคะ ขมๆ ลองชิมดูอร่อย สรุปว่านะคะ ครัวซองของร้าน ร้าน Brecht เนี่ยนะคะ อร่อยแนะนำให้ไปชิม แนะนำมากๆเลย ค่อยๆไปชิมก็ได้นะคะ ต่างจังหวัดเขาก็ส่งนะทุกคน หรือว่าจะไปรับเองที่หน้าร้านก็ได้เนาะ เขาทำมาหลายรสมากนะ อันนี้ก็สั่งมาแค่สี่รสก็ยังเหลืออีกมากมายไก่กองนะคะ ที่จะต้องให้ลองไปชิมเนาะ ซื้อซ้ำแน่นอน เพราะว่าครัวซองดี ไส้อร่อย ไปชิมกันค่ะเอาละค่ะทุกคนตอนนี้เรามาถึงที่ร้านที่ขายครัวซองอีกร้านหนึ่งนะคะ ตรงนี้คือโรงแรม Shangri-La เชียงใหม่นะ อันนี้เราจองกัน โอ้โห หกวันล่วงหน้าเลยนะ อันเนี้ยก็คือว่าเป็น pre-order นะคะทุกคนที่จะต้องสั่งล่วงหน้าแล้วก็มารับเขานัดรับวันนี้เนาะ มาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้ไม่ต้องเข้าโรงแรมนะคะ นี่เราจอดข้างหน้าโรงแรมแล้วก็สามารถเดินไปที่ช็อปได้เลยเพราะว่าช็อปเขาอยู่ตรงด้านหน้าประตูทางเข้าเลยนะคะ นะคะ ตอนนี้ทุกคนเราก็มาแจ้งพนักงานว่าเออเราสั่งเออชื่ออะไรสั่งอะไรไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะ contact เข้าไปในโรงแรมนะคะ แล้วก็เอาของมาส่งให้เรา ซึ่งตอนนี้เนี่ยของหน้าร้านไม่มีแล้วนะคะ ทุกคนไม่มีใคร walk in มานี่คือไม่ได้กินแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้คือบ่ายโมงนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะทำอีกหรือเปล่า ตอนนี้ก็เขาบอกว่าเหลือแต่กาแฟ นี่จ้าที่สั่งไว้ โอ้ โหหน้าตาน่าน่ากินมากเลย หน้าตาดีมากเลยค่ะทุกคน อวดก่อนเดี๋ยวอวดก่อน ก่อนที่จะชิมอวดก่อน มี rainbow นูเทลล่า มี fresh สตรอเบอรี่ แล้วก็เลมอนเมอแรงเดี๋ยวไปชิมกันค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เรากลับมากันที่บ้านของเราเรียบร้อยนะคะ จัดใส่ ถาดเรียบร้อย สี่ ชิ้นนะคะ จากโรงแรม Shangri-La เชียงใหม่นะคะ ก็จะมีสตรอเบอรี่ fresh cream นะคะ ตัวนี้เป็นเลมอนเมอแรง แล้วก็อันนี้คือ rainbow นะคะ และตัวสุดท้ายคือ นูเทลล่าค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มชิมกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีทั้งใช้ทั้งมือแล้วก็มีดนะคะ เริ่มจากตัวนูเทลล่านี้ก่อนนะคะ ดูจากภายนอกเนี่ยก็คือจะเป็นสีสันแบบนี้นะคะ ข้างในก็ไม่มีไส้อะไร มันแค่เล่นสีเฉยๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนครัวซองเนยสดปกติเลย นี่ อืมอันนี้ควรอุ่นให้มันร้อนก่อน ระหว่างที่เรารอตัวเรนโบว์ไปอุ่นก่อนนะคะ ให้น้องเขาร้อนนิดนึง เรามาชิมตัวที่แบบว่า ตัวนี้ซึ่งไม่น่าจะอุ่นได้นะคะ น่าจะต้องแบบว่าซื้อมาแล้วกินเลยนะ ก็คือตัวนี้ Fresh Cream นะคะ ลองกินกันสดๆ อ๋อ นอกจากที่เขาจะมีครีมอยู่ข้างบนแล้วนะคะ ก็จะมีตัวครีมอยู่เป็นสอดไส้ข้างในด้วย แบบนี้ นี่นะ ชิมแล้วนะ ครีมไม่หวาน สตรอเบอรี่เปรี้ยว ตัดกันดีมากๆเลยอ่ะ อืม อร่อย นี่ค่ะ เรนโบว์ของเราออกมาจากเตาแล้วนะคะ ก็คือ จะมีความที่แบบว่าหน้ากรอบนะทุกคนนี่ฟังเสียง อันนี้ต้องทานคู่กับกาแฟ นมสดร้อนๆ โกโก้ อร่อยมาก หอม หอมเนย อืม อันนี้หอมเนยค่ะ ดีมากๆค่ะ อันนี้ก็คือจะแบบเล่นสีเฉยๆนะทุกคนก็ถ้าเป็นเนยสดธรรมดามันก็จะไม่ค่อยมีสีสันใช่ป่ะ อันนี้ก็จะมีแบบว่าสีสัน colorful ขึ้นมาอีกนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ แต่รสชาติคือเป็นครัวซองเนยสดหอมมาก มาที่ตัวถัดไปนะคะ อันนี้จะชื่อว่านูเทลล่านะทุกคน ก็จะ dip แบบช็อกโกแลตนูเทลล่ามาครึ่งหนึ่งนะคะ เป็นลูกครึ่ง แบบนี้ หั่นข้างในดีกว่า ว้าว ว้าวโอ้โห มีความไส้นูเทลล่าเยิ้มๆออกมานะคะ ใช้มือเลยดีกว่า นี่เราจะกินที่มัน dip ด้วย แล้วก็ที่มันเป็นไส้ด้วยนะคะ อืม หวาน หอม ช็อกโกแลตนูเทลล่า ก็คือตัวที่ dip เนี่ยมันก็เสริม เสริมความหวานขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง อันนี้สำหรับคนที่แบบว่าคอโกโก้คอช็อกโกแลตนะ อืม อันนี้อร่อย นูเทลล่าเจ้มจนมากเลย <laughs> แล้วก็เลอะเทอะมากเช่นกัน สำหรับนูเทลล่าถ้าเป็นแบบผู้สูงวัยนะคะ ก็จะมีความหวานนิดนึง เขาอาจจะไม่ค่อยชอบ <laughs> กินไปแล้วอาจจะแบบ โอ๊ย ทำไมเลี่ยนจังเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบเด็กๆวัยรุ่นอย่างเราเนี่ย อะไร ก็จะชอบ ก็จะฟินนะคะ ตัวต่อไปเป็นเลมอนเมอแรงนะคะ ก็จะสังเกตได้ไม่ยากเลย ก็จะมีแบบเมอแรงอยู่ข้างบนนะคะ เดี๋ยวเรามาผ่าเลมอนเมอแรงให้ดูนะจ๊ะ ว่าจะเป็นยังไง อันนี้ข้างในมีไส้นะคะ ข้างน่าคาดว่าน่าจะเป็นไส้เลมอนนะ เห็นสีเหลืองๆ ข้างในแบบนี้ ชิมเลยละกันนะคะ อืม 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 กัดมาคำแรกเนี่ย เปรี้ยวเลย เปรี้ยวนำมาเลย ดีมาก อันนี้ดีมากเว้ยชอบ ใครที่แบบว่า อยากกินครัวซองที่แบบไม่เลี่ยน มาอันนี้ แล้วข้างบนเมอแรงมันก็คือไข่ขาวใช่ป่ะ มันก็จะมีความได้กลิ่นแบบไข่ขาวเบาๆ ตัดกับกลิ่นเลมอน นิดๆ แต่รสชาติเนี่ยเปรี้ยวนำมาเลยค่ะ ดิฉันชอบอันนี้ค่ะ อืม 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 เอาละค่ะ สำหรับครัวซองของโรงแรม Shangri-La Hotel เชียงใหม่เนี่ยนะคะ ก็ถือว่าแบบว่าอร่อยคุ้มค่านะ ราคาเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาทนะคะ ถ้าเป็นแบบ plain ครัวซองเลยนะ ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยนะคะ ราคาก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง ก็อาจจะเป็น ห้าสิบห้า บาทอะไรอย่างนี้ ถือว่าราคาไม่แรงเลยนะ แล้วกับรสชาติกับหน้าตาที่แบบที่เราได้ชิมไปนะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ย หื บอกยากอะชอบเลมอนเมอแรงที่สุดเลยอะเพราะว่า มันแบบทานไปแล้วมันแบบมันไม่เลี่ยนอะมันเปรี้ยวแล้วมันได้ความแบบสดชื่นของเลมอนขึ้นมานะคะช็อกโกแลตนูเทลล่าก็โอเคเลยสำหรับถ้าแบบ วันไหนอยากไปแบบ way หวานๆอะไรอย่างเงี้ยแบบกลมกล่อมมีรสชาติขึ้นมานิดนึงก็ไปทางนี้ได้นะคะก็สำหรับตอนนี้เนี่ยต้องเป็น pre-order แล้วนะคะเพราะว่าขายดีมากๆเลยถ้า walk in ไปเนี่ยอาจจะแบบตอนเช้ามากๆนะคะก็ยังมีพอมีขายอยู่แต่พอเที่ยงมาบ่ายมานี่คือหมดเกลี้ยงยังไงก็สามารถอัปเดตได้ที่ทางหน้าเพจของโรงแรมได้เลยนะจ๊ะ
Nichapachill